น้าเบียร์แปดแปดสวัสดีครับ อ่าวันนี้เราอยู่กันในช่วงของพลังงานทางเลือกนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นรอก DAIWA Millionaire นะฮะเบอร์ร้อย L จะเป็นหมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายนะลูกค้า ดูความสวยงามนะ อันนี้เป็นรอกที่อ่าคนขายซื้อมามือหนึ่งซื้อมามือหนึ่งเลย แล้วก็มือเดียวอ่ะ มือเดียวเลยไม่ได้ผ่านหลาย ๆ มือครับ แล้วดูสภาพดิใช้งานน้อยมากนะ เดี๋ยวหาตำหนิก่อน อ๋อ นี่นี่มันจะมีพวกจุดเล็ก ๆ อยู่ข้างบนเนี้ยตำหนิเนี่ยนะครับ เป็นจุดๆเล็ก ๆ อยู่ข้างบนเนี้ยนะนะครับ สวยนะ Made in Japan ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลย Made in Japan ครับหมุนเนียนมาก ลื่นด้วยแล้วดูตัวเกียร์นะครับ ซ้ายสุดขวาสุดนะครับ ตัวเกียร์นะนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนี่ยดูดิข้างกล่องยังเป็นแบบภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
ญี่ปุ่น
เห็นไหมนะครับ รอบ ห้าจุดแปด ต่อ หนึ่ง นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ สี่ กิโล น้ำหนักตัวรอก สองร้อยหกสิบ กรัมนะ ไม่มีภาษาไทยนะทำไมถามถึงนเบียร์นเบียร์รู้อ่ะ เพราะว่านเบียร์อ่านภาษาญี่ปุ่นออกนะ จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะ เออโอ้
ไหนออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นดิ
ญี่ปุ่น ด้านในนะครับ จะมีถุงผ้าแล้วก็มีน้ำมันนะครับ มีน้ำมันมีไดแกรมแบบนี้นะครับ ถุงผ้าเนี่ยเป็นผ้าแบบนี้เลยเป็นโลโก้ Daiwa ด้วยนะ เห็นไหมลูกค้า
อืม
นุ่มนิ่มมากนะครับ แล้วก็รอกสวยมากนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู spool กันนะ ตัวนี้นะครับ นี่เวลาเปิดฝาข้างนะหมุนได้เลยนะครับ Millionaire รอกเศรษฐีนะครับ รอกมหาเศรษฐีนะ นี่ เอ้ย ระบบหน่วงแม่งแปลกๆว่ะ นี่ดู spool นะครับ สวยมากนะบอกเลยว่ากริบมากนะครับ ดูด้านในนี้ดิ เห็นไหมกริบมากนะครับ บอกเลยสวยสวยจริง ๆ ตัวนี้สวยจริงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ ถ้าลูกค้าจัดตัวนี้นะครับน้าเบียร์บอกเลยนะเล่นแบบตีสายเหยื่อปลอม สายช่อน สายกระพงอะไรพวกนี้นะ งานวังงานบ่อ เนี่ยแจ๋วมากนะครับ ปิดลงไปก็แค่หมุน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 แล้วก็หมุนให้แน่นครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูความลื่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูความลื่น ดูความลื่นของ spool นี่ วีดวีดอ่ะบอกเลยเนี่ยโคตรไกลอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยโคตรไกลนะ จะเหยื่อหนักเหยื่อเบานะ สุดๆนะครับ สุดๆไปเลยนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งครับลูกค้า สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งบอกเลยว่ารอกมือเดียวจริงๆ คุ้มมาก คุ้มมากครับ มือเดียวตัวนี้จริงๆ จัดนะ ความสวยให้ดูความสวยใกล้อีกทีนึงอะดูริ้วรอย ดูริ้วรอยนี่หาริ้วรอยก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะ เดี๋ยวหาว่าทางร้านหมกเม็ดริ้วรอยไว้ตรงไหนหรือเปล่านี่ นี่ ดูแค่นี้ก็รู้แล้วมีรอยไม่มีรอยนี่รอกกลมนะรอกกลมนะ จะบอกให้นะ สังเกตแค่ตรงนี้เลยรอกกลมเนี่ยดูแค่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าจะมีรอยหรือไม่มีรอยนะหนอบก็จะเปื้อนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ารอกมันใช้งานมาแล้วนี่ รอยทงรอยถอดรอยน็อตอะไรไม่มีนะครับ เนี่ยถอดเถิดอะไรไม่มีนี่ หัวนงหัวน็อตนี่ใสกิ๊กเลยนะ เห็นนะ หัวน็อตแบบใสๆเลยปรับเบรกอ่ะมีเสียงนี่ปรับคอนโอ้คุ้มค่าสวยมากครับ รีบๆจัด